สวัสดีครับพบกับผมนะครับสตีฟ ฐิติวัฒน์ ทองอ่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการอ่านโน้ต ไทยนะครับโน้ตที่เป็นตาราง8ช่องนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างเพลงกุหลาบเวียงพิงนะครับผม ก็ อันนี้นะครับจะเป็นโน้ตทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมขอ ก๊อปโน้ต ทำไมถึงมี8ช่องนะครับ ก็ จะทำให้เห็นภาพนะครับ ก็ สมมุติว่ายังเป็นแบบนี้อยู่ปุ๊บ เราจะเห็นนะครับ อันนี้คือช่องที่1 2 3นะครับผม เป็นช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5ช่องที่6ช่องที่7แล้วก็ช่องที่8นะครับผม อันนี้นะครับผมก็เป็นที่มาของไอ้โน้ตตาราง8ช่องนะครับผม ในแต่ละ1ช่องนะครับหรือว่า1ช่องนี้นะครับก็จะมี สามารถบันทึกโน้ตนะครับได้ทั้งหมด4ตัวนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เป็น1 2 3 4นะครับผมหรือว่าจุดก็ขีดก็ได้4ขีดนะครับหรือว่าจะเป็น เป็นโน้ตแบบนี้โดเรเป็นโดเรมีนะครับ เป็นโดเรมีฟานะครับผม ก็ได้4ตัวนะครับผม ทีนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นภาพง่ายๆนะครับผม ทีนี้เวลาที่ ผมอ่านนะครับผมจะ ไม่จำแบบนี้แล้ว นะครับผม อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับผม ก็ เป็นวิธีส่วนตัวนะครับผม ลองดูก่อนนะครับผมเผื่อเราสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผม ก็ ผมจะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเลขห้องนะครับที่ตรงนี้1 3 5 7นะครับผม ห้องที่7อันนี้ก็คือ ห้องที่1ห้องที่1คือหรือว่าเป็นวรรคที่1นะครับวรรคที่1ก็จะมี จังหวะที่1จังหวะที่2เอาแบบนี้ดีกว่า ผมจะชอบจำแบบนี้2 3 4แล้วก็1หลายท่านอาจจะงงนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ทำไมถึงเป็น 2 3 4 1 นะครับ ก็คือ จังหวะที่ 1 จังหวะที่ 1 ของเพลงเป็นยังไงนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนิราศเวียงพิงให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้มันเหมือนกันก่อนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง จังหวะที่ 1 ก็คือ ถ้าผมเปิดเพลงนี้ก็จะเริ่มนับ 1 เลยนะครับผม 1 2 3 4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  1 อันนี้นะครับก็จะเป็น ที่เวลาผมนับนะครับ ก็คือ จังหวะที่ 1 จังหวะที่ 1 ของเพลงนะครับ มันก็จะอยู่ ท้าย ช่องที่ 4 นี้นะครับผมก็คือ จะเป็นจังหวะที่ 1 นะครับ จังหวะที่ 1 อย่างเช่นเพลงนิราศเวียงพิง เพลง กุหลาบเวียงพิงนะครับผมโทษทีนะครับ เรียกชื่อผิด เพลงกุหลาบเวียงพิงนี้นะครับ ก็คือมันจะว่างมาครับ 1 แล้วก็นับ 1 อยู่ตรงนี้ 1 แล้วก็มา 2 3 นะครับผม ก่อนขึ้นเพลงนะครับผมที่ผมทำดนตรีไว้นะครับสมมติว่าเป็นแบบนี้ อัพ แล้วก็นับ 1 2 3 ลาทีเลมี ก็คือจังหวะตกนะครับ จังหวะตกจังหวะตก จังหวะที่เราปรบมือนะครับ ก็คือจังหวะหรือจังหวะที่เรานับนะครับผมก็จะตกตัวสุดท้ายนะครับผม นะ1 2 3 ลาทีเลมีมีซอนลาซอนมีเลมีนะครับ ทีนี้เราลองมาท่องกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำสีไว้ เป็นสี สีนี้ก็แล้วกันนะครับเราจะท่องถึงแค่ตัวนี้ก่อนนะครับเราท่อง1 2 3ลาทีเลมีโอเคนะครับ ลองท่องกับดนตรีดูนะครับ โอเคครับ1 2 3ลาทีเลมี นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือ จังหวะตกนะครับจังหวะที่ตึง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 จังหวะที่1ก็คือมันจะเป็นจังหวะที่สำคัญ ที่ให้เพลงแต่ละเพลงก็ส่วนมากจะเป็นอัตราจังหวะคือ4 4นะครับผมก็จะมี1 2 3 4แล้วก็กลับมา1 2 3 4ใหม่นะครับอย่างเพลงนี้ก็อัตราจังหวะ4 4นะครับผมก็คือใน1ห้องนะครับจะมี4จังหวะนะครับก็คือมี4เคาะแล้วก็จะไปห้องใหม่ไปวรรคใหม่นะครับผม ทีนี้เรามาลองท่องโน้ตไปพร้อมกันนะครับท่องโน้ตไปพร้อมกัน ถึงตัวนี้เลยนะครับถึงตัวนี้เลย สีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดนตรีนะครับผม เดี๋ยวผมถอยนิดนึงโอเคครับจะได้ไปเปิดหน้านั้นทัน แล้วก็ฟังเสียงไฮแฮทนะครับ2 3ลาทีเลมีมีซอนลาซอนมีเลมี นะครับผม ก็คือ มันคือจะจังหวะตกนะครับจังหวะตกก็คือ1 2 3ลาทีเลมีมีซอนลาซอนมีเลมีนะครับผม ก็จังหวะมันก็จะไปประมาณนี้นะครับผมไปแบบนี้เลยนะครับผม ก็จังหวะ1จังหวะที่1ก็คือจังหวะที่ ไปพร้อมกับการ ที่เรา ปรบมือนะครับ